Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast และนี่คือรายการ In Focus In Focus ในสัปดาห์นี้นะครับ จะมาพรีวิวกันกับรายการที่ถือว่าเป็นรายการที่เก่าแก่ที่สุดของ All Thailand Golf Tour แล้วก็เล่นกันที่เดิมตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ 22 นั่นก็คือ สิงห์ Thailand Master ที่สันติบุรี Country Club จังหวัดเชียงราย ซึ่ง Tournament Director ก็จะมาเป็นผู้ที่พูดคุยกับเราเช่นเคยนะครับ คุณจิตติศักดิ์แต้มประเสริฐ พี่จิตรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็เป็นรายการสุดท้ายของปีนะครับ เราคงจะต้องถามกันแบบเดิมนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่เราพยายามจะสร้างเวทีที่มันท้าทายแล้วก็พัฒนานักกอล์ฟให้ไปสู่เวทีระดับโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเนี่ยรายการนี้เราเตรียมอะไรกันยังไงไว้บ้างครับ
ครับก็เป็นเช่นเดิมครับมาตรฐานของ All Thailand Golf Tour เนี่ยเราก็คือเน้นมาตรฐานว่าเราจะต้องแข่งขันในสนามที่เรียกว่าท้าทายนะครับ นอกจากว่าการแข่งขันเพื่อเงินรางวัลนี้เนี่ยเป้าหมายหนึ่งก็คือการพัฒนานักกอล์ฟของเราเนี่ยให้มีศักยภาพในการที่จะแข่งขันในเวทีระดับโลกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสนามเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมตามมาตรฐานของการจัดการแข่งขันเลยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแท่นทีแฟร์เวย์ รัฟสภาพของกรีน ความเร็วของกรีน อันนี้ก็ถือว่าเข้ามาตรฐานของการแข่งขันระดับโลกทุกอย่างครับ แล้วก็สนามในปีนี้นะครับ เรียกว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์ 100% นะฮะแต่ว่าก็จัดได้ว่าสมบูรณ์มากสำหรับการแข่งขันในระดับนี้ครับ
ครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็มีบางปีที่มีปัญหาเรื่องความท้าทายในเรื่องของการ set up สนามเพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ แต่ว่าปีนี้เนี่ยปัญหาหลักๆก็ไม่ได้มีอย่างเดิมเลยใช่ไหมครับ
ครับปีนี้ปัญหาสภาพอากาศสำหรับทางเชียงรายเนี่ยก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มากเหมือนปีที่ผ่านๆมา ปีนี้
ครับผม
สภาพสนามยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ
ครับ หลักๆเนี่ยมันจะเป็น character ประมาณไหนครับที่เราเตรียมเอาไว้ให้กับนักกีฬาครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับสนามสันติบุรีคันทรีคลับจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะเป็นสนามเรียกว่า tree line ก็คือหมายถึงว่ามีต้นไม้เยอะนะครับร่มเย็นนะฮะแล้วก็เป็นสนามกึ่งที่จะมีเนินนะครับเป็น hilly บางในบางหลุมนะครับแล้วก็แน่นอนนะว่าเราเน้นที่ว่าเราเล่นกันที่ความยาว 7,111 หลานะครับก็ถือว่าเป็นสนามที่ไม่สั้น
ครับ
หลุมที่ จะยกตัวอย่างเป็นหลุมที่น่าสนใจเนี่ยสัก3หลุมนะ
ครับ
หลุมแรกเนี่ยจะเป็นหลุมพา5นะครับเป็นหลุมที่1เลยหลุมเริ่มต้นเนี่ยนะฮะ ระยะอยู่ที่600หลา ความน่าสนใจของหลุมนี้ก็คือกรีนเล็กเรียวนะครับทำสกอร์ได้ ไม่ง่ายนักที่จะทำเบอร์ดี้นะครับ
ครับ
หลุมที่2ที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือหลุม16ครับพา4ซึ่งเป็นพา4ที่ยาวที่สุดในสนามเนี่ยก็คือ492หลา
ครับ
ก็ถือว่าหลุมเนี่ยเป็นหลุมที่ตีลงเขาแต่ว่ามีแฟร์เวย์ที่ไม่กว้างนักนะครับก็แล้วก็กรีนก็มี slope พอสมควร ทำสกอร์ได้ไม่ถึงกับง่ายนะครับ
ครับผม
หลุมที่ น่าสนใจหลุมก็คือเป็นหลุมพา3หลุม17นะระยะ200หลา
ครับ
ระยะถึงแม้จะไม่ยาวมากนะครับแต่ว่า เป็นหลุมที่ อยู่ริมน้ำนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่ามีสภาพลมแรงเนี่ยหลุมนี้จะเป็นหลุมที่เรียกว่าพลิกผันได้มาก
อืมครับผม
ครับ
ก็
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
หลุมที่เรียกว่าจะมีความพลิกผันได้มากเนี่ย หมายถึงนักกอล์ฟสามารถที่จะทำสกอร์ต่างกันได้ถึงหลุมเดียวเนี่ย 2-3 stroke ได้เนี่ย ก็จะมีอยู่2หลุมนะครับที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ก็คือ หลุม13พา5ครับ
ครับ
ซึ่งเราเล่นกันอยู่ที่500กับ8หลาซึ่งถือว่าเป็นพา5สั้นนะครับ
ครับ
ก็จะมีสกอร์อีเกิลได้หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นได้นะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าท้าทายแล้วก็อีกหลุมหนึ่งเนี่ยแน่นอนนะสักครู่ที่กล่าวไปก็คือหลุม17พา3 200หลาเนี่ยหลุมนี้นะครับก็เป็นหลุมที่เรียกว่านักกอล์ฟ
อืม
มาเล่นสนามนี้ก็จะ หมายถึงว่า <laughs> มองว่าหลุมนี้เป็นหลุมที่ท้าทายมากแล้วก็จะ มีโอกาสที่จะทำสกอร์ดีหรือไม่ดีได้ในหลุมนี้ครับ
อืมครับผม ก็เป็นพา71ทีนี้เรา
เป็นพา72ครับ
ก็เป็นพา72เพราะว่าปีนี้เนี่ยพี่จิตเตรียมไว้ก็คือหลุม13ที่สมัยก่อนเนี่ยมันจะปรับเป็นพา4ยาวบ้างเป็นพา5สั้นบ้างปีนี้เป็นพา5อย่างที่พี่จิตเรียนไว้เมื่อสักครู่นี้
ครับใช่ครับ
ครับผมทีนี้เนี่ย พอมีหลายหลุมอย่างนี้แล้วเนี่ย character หลักๆเนี่ยเน้นอะไรครับเน้นเรื่องของความเร็วของกรีนหรือว่าเพราะสันติบุรีคันทรีคลับเชียงรายเนี่ยมัน set up ได้หลายแบบมากๆเลย
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรียกว่า สภาพสนามสมบูรณ์แล้วเราไม่ได้เลี้ยง rough ให้ยาวมากเกินไป rough เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ60มิลลิเมตรนะครับ
ครับ
ก็กำลังดีนะครับส่วนกรีนเนี่ยก็ต้องเน้นว่ากรีนเนี่ยค่อนข้าง firm
อืมครับผม
แล้วก็ green speed เนี่ยในสัปดาห์การแข่งขันเนี่ยเรา set speed ไว้ที่10ฟุตกับ6นิ้วครับ
โอ้โอเคครับ
ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่เรียกว่าที่ระดับโลกเล่นกันก็ประมาณนี้แหละครับนะฮะ แล้วก็ พันหญ้าบนกรีนเนี่ยเป็นพันหญ้า tip drop นะครับ
ครับ
tip drop เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำ speed ได้จริงๆสนามแห่งนี้นะเรา สามารถที่จะทำ speed เนี่ยให้มากขึ้นกว่านี้ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าสนามบางหลุมเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะ hilly นะครับเป็นเนินเป็นกึ่งกึ่ง เนินเขานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำ speed ให้เหมาะสมเนี่ยเราก็มั่นใจว่าอยู่ที่10 ฟุต 6 นิ้วเนี่ยก็จะเหมาะสมครับ
อืม เพราะว่ามันมีหลายหลุมถ้าไป on lawn บนเนี่ยก็จะเป็นการพัตต์ที่ค่อนข้างลงเนินเร็วมากเลย
ครับถูกต้องครับ
ครับ
เรื่องสภาพสนามเนี่ยแน่นอนว่าก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ สภาพธรรมชาตินะครับปีนี้จะเป็นปีที่จะต้องมาเล่นกันใน สภาพอากาศที่เย็นนะครับช่วงเช้าเนี่ยอากาศจะอยู่ที่ประมาณ13องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งนักกอล์ฟไทยเนี่ยต้องเรียกว่า อะไรก็ตามที่อุณหภูมิต่ำกว่า15หรือ20องศาลงมาเนี่ยก็ถือว่าหนาวแล้วสำหรับคนไทยนะครับ
อือหืออือหือ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดอุปสรรคได้แล้วก็จะมีลมฮะ
ครับ
ในช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นลมอ่อน แล้วก็เกิดมีโอกาสเกิดหมอกได้นะครับ
ครับ
แล้วก็พยากรณ์อากาศก็ยัง
อืม
คิดว่าจะมีหมอกในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์เนี่ยนะครับ ก็หวังว่าจะไม่มากนักนะครับ แล้วก็ในช่วงบ่ายก็จะมีลมแรงขึ้นมา
โอเค ครับ
แต่ว่าเขายังไม่จัดว่าจะแรงมากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ ยังไม่มีลมแรงเข้ามาครับ
คงไม่ได้แรงถึงขนาดแบบ ลากูน่า ภูเก็ตแชมเปี้ยนชิพที่แข่งขันเอเชียนทัวร์ไปนะครับ
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นแน่นอนนะคือลากูน่าที่แข่งในสัปดาห์นั้นเนี่ยลมเนี่ยบางช่วงก็อาจจะถึงประมาณ40ถึง50กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ
ครับ
ก็ที่เชียงรายนี่หน้าฤดูนี้ยังไม่มีพยากรณ์บอกว่าลมจะแรงขนาดนั้นครับ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ช่วงพักนี้ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับก็ถือว่ากำลังท้าทายกำลังสนุกแต่ที่สำคัญคือเราได้กลับมาเล่นในช่วงที่อากาศเย็นอีกครั้งหนึ่งนักกอล์ฟที่ พอไปถึงต่างประเทศแล้วบอกว่าหนาวมือแข็งเล่นไม่ได้ก็จะได้มาฝึกซ้อมในสภาพที่เหมือนกับใกล้เคียงเวลาเขาไปต้องไป qualify หรือว่าเข้า Q School ของพวกเกาหลีญี่ปุ่นอะไรทั้งหลายแหล่ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับถูกต้องแล้วก็การแข่งขันในปีนี้นะฮะเราก็จะมีนักกอล์ฟเรียกว่า ชั้นนำของประเทศไทยนะครับ
ครับ
มือต้นๆของประเทศไทยเนี่ยอยู่กันค่อนข้างครบเลย รวมถึงโปร กิรเดชอภิบาลรัตน์ด้วยนะครับซึ่ง ว่างเว้นจากการแข่งขันใน PGA ทัวร์ที่สหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
กลับมาแล้วก็มาร่วมการแข่งขันในรายการนี้ด้วยนะครับ
ครับ รวมซูเปอร์สตาร์ไว้หมดแต่ได้ข่าวมาว่า ก็จะมี potential star หลายคน มาแข่งขันอย่างเช่น TK เมกะซึ่งเป็น2นักกอล์ฟสมัครเล่นที่น่าสนใจก็มาแข่งด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเรามีนักกอล์ฟสมัครเล่นเข้ามาร่วมการแข่งขันในรายการนี้ด้วยนะครับเพื่
ครับ
อร่วมการแข่งขันกับโปรในระดับชั้นนำนะครับซึ่งนักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ย หลายคนที่ก็มีเรียกว่ามาตรฐานการเล่นที่สูงนะครับก็จะเข้ามาหาประสบการณ์แล้วก็เล่นกับโปรในระดับแนวหน้าของเมืองไทยด้วยครับ
ครับ สำหรับ สมัครเล่นเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีผู้หญิง2คนด้วย
ถูกต้องครับมีนักกอล์ฟที่เป็นสุภาพสตรีนะเป็น ผู้หญิงนะครับเข้ามาเล่นในรายการแข่งขันนี้ด้วยแต่ว่า
ครับ
จะต้องตีแท่นเดียวกับผู้ชายนะครับ เพราะว่ารายการแข่งขันของ All Thailand Golf Tour เนี่ยเราไม่ได้เป็นลักษณะ mix นะครับเราเป็นการแข่งขันในระดับเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนักกอล์ฟหญิงสองท่านที่เข้ามาร่วมการแข่งขันเนี่ย ก็จะต้องตีแท่นเดียวกับผู้ชายครับก็น่าสนใจครับว่าจะ ทำผลงานได้ดียังไงครับ
ในอดีตเนี่ยเราเคยมีคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นโปรมาแข่งขันใน สนามเดียวกับผู้ชายที่เป็นบุญชูเรืองกิจใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องเราก็เคยทำ แบบนี้มาครับ ในปีในสนามอื่นๆนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งก็ถือว่า ขออภัยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันของการแข่งขันมากทีเดียวนะฮะ
ครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่านักกอล์ฟสมัครเล่นที่ได้สิทธิ์อินไว้หรือว่าโควต้าจากทาง ทีมชาติมาเล่นก็จะต้องเล่นในแท่นเดียวกับผู้ชายทั้งหมด
ถูกต้องครับ
ครับผม
นักกอล์ฟเยาวชนทุกคนทั้งหญิงทั้งชาย ที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะก็จะต้อง เล่นแท่นเดียวกับโปรทุกคนครับ
อืม ครับผม ก็เป็นความสนุกเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง ดาราก็มีมาใช่ไหมครับ
ก็มีฮะมีนะ
โอเคเพราะผม
อย่างเช่น
แอบเห็นชื่อปั้นจันปรมะก็จะไปที่เชียงรายนี้ด้วย
ใช่ครับ ก็มีโปร นั่นแหละครับก็มาร่วมกันแข่งขันหลายหลายหลายท่านเลย
ครับ
เป็นสีสันนะครับ
อันนี้ถามขออนุญาตถามเกินเลยจากที่เป็นเฉพาะแค่ สิงห์ Thailand Master ในฐานะที่ตัวพี่จิตรเนี่ยเป็นทั้ง Tournament Director ของ All Thailand ด้วย แล้วก็เป็น TD ของแมตช์ในการแข่งขันเอเชียนทัวร์ด้วย พอเรา set up สนามแบบนี้ของ All Thailand ที่บางคนอาจจะบอกว่ายากขึ้น แล้วก็ท้าทายกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย มันกลับมาส่งผล ให้นักกอล์ฟไทยเราพัฒนา เพราะว่าผมสังเกตเองโดยส่วนตัวว่าอย่างในแมตช์เอเชียนทัวร์ที่มาเล่นเมืองไทยเนี่ย ดาราเอเชียนทัวร์ก็มากันครบเลยนะครับ แต่ว่านักกอล์ฟไทยเรากลับผ่านตัดตัวเยอะมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ครั้งหนึ่งเลยนะครับ อันนั้นมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับว่ามาตรฐานการจัดการแข่งขันการเตรียมสนามแข่งขันของเราเนี่ย ซึ่งเราเน้นทำแบบนี้มาหลายปีต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ เป็นการพัฒนานักกอล์ฟของเราเนี่ยให้คุ้นเคยกับการเล่น กับการเซตสนามในระดับเรียกว่าระดับนานาชาตินะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างคุ้นเคยก็อาจจะมีนักกอล์ฟบางท่านครับที่เรียกว่ายัง อาจจะปรับตัวไม่ทันนะฮะก็จะมองว่าการเซตสนามบางสนามเนี่ย ถือว่าเรียกว่ายากนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็บางท่านเนี่ยก็ถึงขนาดวิจารณ์ว่า <coughs> ขออภัยครับถึงขนาดวิจารณ์ว่าเซตสนามยากเกินไปหรือเปล่านะ
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามฮะก็เราก็ดูสถิติ เนื่องจากว่ามาตรฐานของนักกอล์ฟของไทยเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่ามีมาตรฐานการเล่นที่สูงมากแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรฐานการเซตสนามแข่งขันเนี่ยก็จะต้องสูงตามขึ้นไปด้วย นะตัวผมเองเนี่ยก็ มีโอกาสทำหน้าที่ในรายการแข่งขันระดับนานาชาติระดับรายการใหญ่ๆมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้วิธีนะว่าการเซตสนามที่จะทำให้ นักกอล์ฟ สามารถที่จะมีมาตรฐานการเล่นที่สูงขึ้นได้เนี่ย set up อย่างไร แต่แน่นอนนะว่าเมื่อ set up ในลักษณะนั้นแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบกับนักกอล์ฟกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า อาจจะไม่คุ้นเคยในการเล่นสนามที่ยากและท้าทายในลักษณะนั้นก็จะรู้สึกว่าอึดอัดแล้วก็ ทำผลงานไม่ดีนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามองกันในระยะยาวแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นการพัฒนานักกอล์ฟของเราเนี่ยทั้งระบบเลย นะทั้งองค์กรเลยเนี่ยเพื่อให้นักกอล์ฟของไทยเนี่ย สามารถที่จะไปเล่นในรายการระดับใหญ่ๆระดับโลกได้นะครับซึ่งผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ชัดเจนเลย
ครับผม
ว่า นักกอล์ฟไทยทำผลงานได้ดีแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้ กับนักกอล์ฟ เรียกว่าชื่อดังของเอเชียนทัวร์ที่มาจากต่างประเทศได้อย่างสบายนะครับ
อือฮึอือฮึ แต่ว่าในตอนที่เราบอกว่า ยากๆเนี่ย คนที่สกอร์ที่ผ่านตัดตัวมามันก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบ โหดร้ายจนเกินไปใช่ไหมครับ
ก็ถูกต้องนะคืออย่างนี้ฮะ เราจะยากหรือการเซตสนามจะยากขนาดไหนเนี่ย เราจะเอาสถิติเนี่ยเป็นตัวมาเป็นตัววัดนะฮะ
ครับผม
เราจะไม่ใช้ความรู้สึกมาเป็นตัววัดเราจะใช้สถิตินะครับบางสนามเนี่ยที่นักกอล์ฟคอมเมนต์กันมาเราก็รับฟังนะฮะว่าการเซตสนามเนี่ยโอ้โหยากเกินไปแล้วก็
ครับ ครับ
อาจจะถึงขั้นว่ายากเกินไปหรือเปล่า ทีนี้ปรากฏว่าบางรายการเนี่ยที่นักกอล์ฟคอมเมนต์ไปลักษณะนั้นเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่า เราก็ดูสถิติฮะว่าการแข่งขัน2วันเนี่ยมีนักกอล์ฟที่ผ่านการตัดตัว ด้วยสกอร์มากกว่า under par เนี่ยถึง30คนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัดตัวก็สกอร์ก็ไม่ได้สูงเกินไปนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อจบ4วันแล้วเนี่ยแชมป์เนี่ยก็ยังอยู่ที่12 under par เนี่ยเป็นต้นนะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่ามีสถิติออกมาในลักษณะนี้นะครับ
ครับ
เราก็มองว่าสนามเนี่ย ยังไม่ได้จัดว่าอยู่ในระดับที่ยากครับ
อืม
นะเราจะดูเรื่องสถิติฮะแล้วเราก็จะทำให้มันสมเหตุผล
ครับ
กับการเซตสนามนะครับถ้าหากว่ายากจนไปเกินไปจนกระทั่งนักกอล์ฟไม่สามารถทำผลงานได้หรือว่ากระทบกับการเล่นเนี่ยเราก็จะต้องพิจารณากันนะแต่ณตอนนี้ยังยืนยันนะว่า All Thailand Golf Tour ของเราเนี่ยเซตสนามใน ที่มีความยากแต่ว่ายังอยู่ในระดับที่เรียกว่านักกอล์ฟเนี่ยทำผลงานได้ดีมีมาตรฐานการเล่นที่สูงนะครับ
ครับ
ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับ
ก็ อันนี้คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ายากขึ้นแน่นอนแต่ยากขึ้นโดยมีเหตุผล แล้วก็มีบทพิสูจน์ซึ่งเป็นสถิติเอามายืนยันกันนะครับว่าคนที่ตี under สนามได้เนี่ยยังมีจำนวนไม่น้อยอยู่ไม่ใช่ยากแบบ US Open ที่มีคนตี under สนามอยู่3คนอะไรแบบนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นครับนะ
ครับ โอเคจริงๆแล้วเนี่ยถามพี่จิตหน่อยดีครับในทัวร์ที่มี
ครับ
World Ranking ใกล้เคียงกับ All Thailand อย่างพวก Challenge Tour ของยุโรปหรือว่าหลายๆแมตช์ของ Asian Tour เนี่ยความยากมันไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยใช่ไหมครับระหว่าง All Thailand กับทางนู้นนะครับ
ก็ต้องเรียกว่า All Thailand ของเราเนี่ยเราเน้นนะครับเพราะว่าเรามีบุคลากรที่เรียกว่ามีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์เนี่ยมาช่วยแล้วก็มา set up ในการพัฒนานักกอล์ฟของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันนะว่าความยากความง่ายเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ
อืมครับผม
ครับ
ครับ สำหรับการแข่งขันในรายการนี้เราวางแผนจะเริ่มถ่ายทอดกันช่วงเวลากี่โมงครับเราจะเริ่ม 11โมงเหมือนเดิมไหมครับผม
โอเคครับ ก็การแข่งขันเนี่ย 16-19 ธันวาเนี่ยนะจะมีการถ่ายทอดสดใน 2 วันสุดท้ายของการแข่งขันคือเสาร์ที่ 18 แล้วก็อาทิตย์ที่ 19 ธันวานะครับ โดยจะถ่ายทอดทางเว็บไซต์ทาง Facebook ทาง YouTube ของ All Thailand Golf Tour รวมถึงถ่ายทอดทาง True Sport 5 นะครับ
ครับ
เวลาแข่งขันที่เวลาถ่ายทอดสดที่กำหนดไว้คือ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปของแต่ละวัน จนจบการแข่งขันของแต่ละวันครับ
ครับผม
สนามสันติบุรีคันทรีคลับแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสนามที่ เก่าแก่สนามหนึ่งเลยก็ว่าได้เปิดมาตั้งแต่ปี 1992 นะครับ
ครับผม
ก็ขาดไม่กี่เดือนก็จะครบ 30 ปีพอดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสนามที่ออกแบบโดย โรเบิร์ตเทนโจน สองนะครับซึ่งถือว่าเป็น
ครับ
ผู้ออกแบบเป็นคนออกแบบสนามกอล์ฟชื่อดังของโลกนะครับ ซึ่งออกแบบ มีชื่อเสียงมากนะครับ แล้วก็รายการแข่งขันของ สิงห์ไทยแลนด์มาสเตอร์เนี่ยก็ตามที่คุณหนึ่งแจ้งไว้ครับว่าเป็นการแข่งขันต่อเนื่องมาแล้ว 22 ปีนะครับ เป็นรายการเก่าแก่รายการหนึ่งเลย
ครับ ครับผม
มีตำนานยาวนานนะครับ
โอเคคำถามสุดท้ายครับ เรา ยังคงแข่งขันแบบปิดอยู่ถูกต้องไหมครับยังไม่เปิดให้ผู้ชมเข้ามาชมในสนามใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับการแข่งขันยังถือว่าเป็นการแข่งขันในช่วงที่ยังคงมีการ ระบาดของโควิด -19 นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการทางสาธารณสุขในการจัดการแข่งขันรายการนี้ ก็ยังถือว่าเข้มข้นนะครับ แล้วก็ยังไม่อนุญาตให้ผู้ชมเนี่ยผู้ชมในสนามแข่งขันครับ
โอเคครับผมก็หวังว่าปีหน้ามันคงจะดีขึ้น
ครับก็หวังว่าปีหน้าจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเปิด ให้ผู้ชมเนี่ยมาร่วมชมกันที่สนามนะครับ
ครับผม ได้ครับงั้นก็ขอบคุณคุณจิติศักดิ์แต้มประเสริฐนะครับที่ให้เกียรติพูดคุยกันในรายการ In Focus ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณพี่จิตรครับผมท่านผู้ฟังครับนั่นคือรายการสุดท้ายของปีรายการที่ถือว่าเป็น flagship tournament ของ All Thailand Golf Tour กับสิงห์ Thailand Master สันติบุรีคันทรีคลับเชียงรายนะครับเริ่มต้นกันวันพฤหัสที่ 16 นี้แล้ว 2 วันสุดท้ายติดตามกันได้ทางช่องทางที่ Tournament Director บอกไปแล้วพบกันนะครับในการแข่งขันสิงห์ Thailand Master ครั้งที่ 22 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อน